วันเชิงในฝังชีวิต วันที่สิบ
ว้าว
งานไหว้ครู
สามสี่ที่ผ่านมา
วันนี้ขนาดวันธรรมดา นี่เขาจอดรถแล้วเดินเหรอ
ไม่รู้
เขารอเลี้ยว เอาเหรอ เห็นกระจกดำ
โอ้
โทษทีโทษที
โห ฉันไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
เบลอเลย
ใหญ่มากไหมล่ะ
มากๆเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วนะตรงปลายมือที่ห้อยลงมา
อ่า
เอาหน้าผากไปจบแล้วก็จะได้ศีลได้พรอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
โอ้วันธรรมดานะเนี่ย โว้
มีตรงไหนล่มมั่ง
ข้างหลัง
เราไปดูตรงนู้นไหมล่มๆ
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่อาศรมฤาษีเณรนะคะ เรามาไหว้กุมารทองเจ้าสัวเฮงกันจ้า เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ขออะไรก็ได้ บางคนก็คือมาแก้บนแบบน้ำแดง ห้าสิบ แพ็ค ร้อยแพ็ค มาดูซิว่าเราจะได้มาแก้บน ครั้งต่อไปน้ำแดงกี่แพ็ค ไปดูกันจ้า ไปพี่เจ ตาม ตามอัวมา
ตรงนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนนะครับตรงนี้นะครับ เดินทางมาแล้วนะครับก็ขอให้เดินทางตรงขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงในตอนนี้นะครับให้เดินตรงขึ้นมาด้านบนศาลาบุญช่วยก่อนเลยนะครับจุดแรกนะครับเราก็ขึ้นมากราบไหว้มาขอพรต่อหน้าองค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเนตรกันก่อนนะครับจุดแรกนะครับเดี๋ยวจบจากด้านบนแล้วเราค่อยเดิน
ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
สี่โมงยี่สิบมาวันธรรมดาด้วยนะ
ลงไปด้านล่างนะครับในศาลาบุญศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ
ปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ปิดหกโมงเย็นเมื่อกี้น้ำแดงกองพะเนินเยอะมากเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวก็มีของเราไปกองด้วย
ก็จะมีจุดกราบไหว้ นะครับหลายจุดนะครับตรงนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ขึ้นมา
มั่นใจ
กราบไหว้ขอพรนะครับองค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเมธกันก่อนครับด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ
อ่ามาศาลาบุญช่วยก่อนนะอันดับหนึ่ง
บูชาพรครูบาพระทองด้านขวามือนะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับปัจจัยหยอดใส่ตู้ที่ใจขอด้านนั้นนะครับอยากขออะไรก็อธิษฐานเอาได้เลยครับต่อหน้าองค์ปู่นะครับด้านล่างนะครับตรงนั้นนะครับ
จุดแรก
แล้วก็ถวายพระทองให้กับครูพวงมาลัยยาวๆนะครับจับยาวๆแล้วเดินไปด้านซ้ายมือนะครับแล้วห้อยไปที่ปลายเท้านะครับท่านใดนะครับที่จะมาร่วมร่วมบุญกับท่านอาจารย์ฤาษีเณรนะครับในช่วงเช้าก็จะมีนะครับร่วมทำบุญข้าวสารนะครับถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ความประสงค์นะครับอยากจะอาบน้ำมนต์เลยพระนะครับเพื่อกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไปจากตัวเรานะครับก็ขอเชิญได้ว่าปู่มาด้วยนะครับในวันอาทิตย์ครับอาบฟรีครับไม่ต้องเสียค่าบัตรคิวใดๆนะครับแต่ก่อนที่ต้องเสียค่าบัตรคิวการอาบน้ำมนต์นะครับชามละห้าร้อยบาทครับแต่ตอนนี้แต่ถ้าเราได้มาประกอบพิธีนะครับมากราบไหว้นะครับของเราก็เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่หกโมงเช้านะครับจนหกโมงเย็นนะครับแต่คือเราจะปิดนะครับจะไม่ให้กราบไหว้นะครับตอนกลางคืนนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ ครับ เป็นไงนะ อ่า ตอนนี้คงน่าจะห้าโมงเลยครับ
รถของเล่นนี่ก็ไปบ้านเลยนะ มันใหญ่ไปครับ
ไปเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปด้านล่างนะครับบูชาการน้ำมนต์ถวายให้กับน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงนะครับด้านล่างนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปขอโชคขอลาภกับทองเจ้าสัวครับ
ตอนนี้เราก็ไหว้องค์ปู่ฤาษีแล้วก็ กุมารเจ้าสัวนะคะ เรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้ว แล้วเราก็ล้วงไหที่ละจุดที่ละจุดที่ละจุดสามลูกพอดี ตรงกับทะเบียนรถเลยอ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงจะได้เอาน้ำแดงกับของเล่นมาถวายกุมารไหม แล้วก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอออยากจะบอกว่าสถานที่ใหญ่มากนะ มากันได้เลย จุคนแบบสุดๆอ่ะ ไปเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย โอ้ องค์ใหญ่มาก